ก็สำหรับแพทย์แผนไทยนะครับ บริการตามประกาศของแพทย์แผนไทยใช้ประกาศปี 2566 นะครับ ก็คือจะประกอบด้วย 3 บริการด้วยกันนะครับ ก็คือบริการแพทย์แผนไทย ซึ่งจะประกอบด้วยกิจกรรมนวดประคบ นวดและประคบอบสมุนไพรฟื้นฟูมารดาหลังคลอด แล้วก็บริการยาสมุนไพรในบัญชียาหลักนะครับ อันนี้เรียกว่าบริการการแพทย์แผนไทยนะครับ บริการที่ 2 จะเป็นบริการน้ำมันกัญชาในผู้ป่วยโรคมะเร็งพาร์กินสันและก็ไมเกรนนะครับ แล้วก็บริการที่ 3 เป็นบริการฝังเข็มหรือบริการฝังเข็มร่วมกับกระตุ้นไฟฟ้า อันนี้ประกาศปี 66 จะอยู่ในบริการของผู้ป่วย IMC นะครับคือบริการผู้ป่วยระยะกลางนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยแต่ว่ามาการจ่ายเนี่ยจะมาจ่ายในส่วนของงบแพทย์แผนไทยนะครับ ตัวประกาศผมฝังไว้ที่ PowerPoint ที่ส่งให้ เพราะฉะนั้นท่านสามารถ ดูรายละเอียดประกาศได้จากไฟล์ที่ส่งให้นะครับ ครับก็ เนื่องจากเราใช้ปี 66 ไปพลางก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์การจ่ายก็จะเหมือนเดิมนะคือเป็นการจ่ายเหมาจ่ายตามจำนวนผลงานบริการแพทย์แผนไทยตามระบบคะแนนภายใต้บริหารวงเงินแบบมีเพดานนะครับ ก็คือ แล้วก็จะแบ่งจ่ายเป็น2งวดเหมือนเดิมนะครับ คืองวดที่ไตรมาสที่1ที่2ของปีงบประมาณเนี่ยนะครับ แล้วก็ไตรมาสที่3ที่4ของปีงบประมาณเนี่ยก็มาคำนวณแบ่งเป็นครึ่งครึ่งปีนะครับ ก็คืองบประมาณครึ่งครึ่งแล้วก็แบ่งจ่ายเป็น2ไตรมาสแรกใช้งบประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว2ไตรมาสหลังก็ใช้งบประมาณอีกครึ่งนึงเพราะฉะนั้นถ้าปริมาณผลงาน ตรงไตรมาสไหนมากกว่า ก็สัดส่วนของการจ่ายต่อ point เนี่ยก็จะลดลงนะครับ อัตราการจ่ายนะครับก็คือใช้อัตราเดิมครับบริการนวดนะครับคิดเป็น200 point ต่อบริการ1ครั้งนะครับบริการประคบ150 point ต่อบริการ1ครั้งนะครับนวดอบประคบ250 point นะครับ บริการอบสมุนไพร120 point นะครับแล้วก็ฟื้นฟูมารดาหลังคลอด500 point นะครับสำหรับยาสมุนไพรที่ไม่ใช่ยาสมุนไพร9รายการนะครับจะเป็นคิดต่อรายการก็คือเป็น25 point ต่อรายการนะครับ ก็เราใช้โปรแกรม ส่งข้อมูลผ่าน43แฟ้มนะครับ สำหรับรายการสมุนไพรนะครับที่9รายการตามที่กำหนดครับที่เป็นที่มีประสิทธิผลชัดเจนนะ9รายการเนี่ยเราก็จะจ่ายตามรายการบริการ fee schedule นะครับก็คือใช้ point system ภายใต้ global budget เหมือนกันครับแต่แรกก็คือการันตีที่ point ละ point นี่ตามวงเงินนะครับ สิทธิ์ก็คือจะเป็นสิทธิ์ผู้ป่วย UC แล้วก็ผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยประกันผู้ประกันตนที่มีเป็นผู้พิการอยู่ในกลุ่มผู้ประกันตนนะครับแล้วก็ออเทนทุกครั้งที่รับบริการนะครับก็อันนี้สำหรับยาสมุนไพร9รายการเนี่ยจะเบิกจ่ายผ่านโปรแกรม e-claim นะครับก็จะมีรายการฟ้าทะลายโจรนะครับขนาด500มิลลิกรัมต่อแคปซูลนะครับขมิ้นชัน500มิลลิกรัมต่อแคปซูลประสามะแว้ง200มิลลิกรัมต่อยาลูกกลอนนะครับแล้วก็ยาแก้ไอมะขามป้อม120 ml ต่อยาน้ำเป็นขวดนะครับยาไพ340 330 กรัมนะครับต่อหลอดนะครับเถาวัลย์เปรียง500มิลลิกรัมต่อแคปซูลยาประคบนี่เป็น200กรัมต่อลูกประคบ1ลูกนะครับและยาอบเชยนี่120มิลลิลิตรนะครับแล้วก็สหัสธารานี้500มิลลิกรัมต่อแคปซูล ปีที่ผ่านมาจะถามกันอย่างมากเนาะว่า มีมะขามป้อมมีขนาด60 ml อย่างนี้ก็ไม่อยู่ในข่ายที่อยู่จะจ่ายตาม fee schedule ตามรายการ9รายการนะครับท่านใดที่มียา ที่ไม่ตรงกับขนาดและรูปแบบที่กำหนดใน9รายการนี้ก็จะไปคิดในอัตรา point system คือ25 point ต่อรายการนะครับ สำหรับบริการกัญชาทางการแพทย์นะก็จะมี3ส่วนด้วยกันก็คือรายการยาก็จะมียาน้ำมันกัญชานะครับอันนี้ก็จะมี2รายการนะครับยาน้ำมันสารสกัด กัญชานี่มี3รายการนะครับแล้วก็ยาสมุนไพรที่มีส่วนผสมของกัญชานี่จะมี3รายการ นะครับ ก็สำหรับกลุ่มเป้าหมายของกัญชาเนี่ย ยาน้ำมันกัญชานะจะประกอบด้วยกลุ่มผู้ป่วย3โรคด้วยกันก็คือโรคมะเร็งนะครับโรคไมเกรนแล้วก็โรคผู้ป่วยเป็นพาร์กินสันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเข้าข่ายจะจ่ายยาก็คือจะชดเชยก็ต่อเมื่อเข้าข่ายบริการของผู้ป่วย3โรคนี้นะครับ ผู้มีหน้าที่สั่งยาก็คือเป็นแพทย์แผนไทยนะครับแพทย์แผนไทยประยุกต์ ผู้ประกอบวิชาชีพกลุ่มการเวชกรรมนะครับที่ผ่านการอบรมการใช้น้ำมันกัญชาตำรับหมอเดชาจากกรมแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกตามเงื่อนไขของโครงการที่อนุมัติไว้กับโครงการพัฒนาระบบยา นะครับ ก็อย่างที่บอกผู้มีสิทธิ์ก็คือเป็นผู้ป่วย UC แล้วก็ผู้ป่วยที่เป็นผู้ประกันตนที่เป็นผู้พิการนะครับแล้วก็ออเทนทุกครั้งที่รับบริการนะครับ ขนาดยาก็คือจะต้องเป็นขนาด 10 ml นะครับเราชดเชยในอัตรา172 บาทต่อขวดนะครับปริมาณการใช้ต่อคนต่อเดือนนี่ไม่เกิน2ขวดนะครับ หน่วยบริการก็คือเป็นหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพชาติที่มีศักยภาพนะครับหรือ นะครับมีบุคลากรตามมาตรฐานที่กระทรวงกำหนดนะครับโดยเงื่อนไขตามข้อกำหนดบัญชียา3นะครับ อันนี้ก็คืออย่างที่บอกหน่วยเนี้ย ข้อมูลเนี้ยปีนี้นะครับเราไม่ได้ทำข้อมูลขึ้นทะเบียนแยกนะเพราะฉะนั้นหน่วยบริการจะต้องไปบันทึกข้อมูลเพิ่มเติมศักยภาพในโปรแกรม CPP นะครับจึงจะมีสิทธิ์รับค่าชดเชยนะครับ ก็อันนี้ของกัญชานี่ก็จะผ่านระบบบันทึกบัญชีระบบยาจ2นะครับหัวข้อยากัญชานะครับ ครับอันที่2เป็นยาน้ำมันกัญชานะครับที่ผลิตจากนะครับ ก็จะเป็นผู้ป่วยเหมือนเดิมนะครับ3กลุ่มโรคนะครับอัตราการชดเชยก็เป็นอัตราเดิมคือ5 ml ต่อ150 บาทต่อขวดนะครับ 2-4 ขวดต่อเดือนนะครับอันนี้ก็ใช้บัญชียาจ2เหมือนกันนะครับบันทึกข้อมูลผ่านบัญชียาจ2นะครับ อันที่3ยาน้ำมันกัญชาที่มีสารสกัดกัญชานะครับอันนี้ก็คือจะเป็นใช้ได้เฉพาะกรณีผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายนะครับ ที่ได้รับการดูแลแบบประคับประคองนะครับแล้วก็ผู้ทำหน้าที่สั่งใช้ยาก็คือเป็นผู้ประกอบวิชาชีพการเวชกรรม นะครับสิทธิ์ก็เหมือนกันนะครับก็คือเป็นสิทธิ์ UC กับ ผู้พิการที่เป็นผู้ประกันตนนะครับ ขนาดก็จะเป็น5 ml นะครับ500 บาทต่อขวดนะครับเป็นชดเชยแล้วก็ไม่เกิน2ขวดต่อคนต่อเดือนนะครับ สำหรับรายการที่4นะครับอันนี้ก็คือใช้ได้กรณีผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายเหมือนกันนะครับ ก็ผู้สั่งใช้ก็จะเป็น เวชกรรมนะครับก็อันนี้จะจำกัดใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในโรงพยาบาลเนาะ แล้วก็อัตราชดเชย900 บาทต่อขวดขนาด5 ml นะครับไม่เกิน2ขวดต่อคนต่อเดือน นะครับอันนี้จะเป็นประกาศเหมือนปีที่แล้วนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร นะครับ ส่วนนะครับ ผู้ป่วยกรณีผู้ป่วยลมชักที่รักษายากในเด็กนะครับก็จะมียาน้ำมันสังกัญชานะครับอันนี้ต้องอยู่ภายใต้การดำเนินงานของกุมารแพทย์อนุสาขากุมารเวชศาสตร์ประสาทวิทยาด้วย นะครับอันนี้ก็จะจำกัดวงเงินการใช้แคบลงมานะครับก็จะชดเชยถ้าเป็นขนาด10 ml จะ 2,000 บาทต่อขวดนะครับแล้วก็ใช้ยาไม่เกิน6ขวดต่อคนต่อเดือนนะครับ ถ้าเป็นขนาด30 ml จะชดเชยอยู่ที่6,000 บาทต่อขวดนะครับไม่เกิน2ขวดต่อคนต่อเดือนนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเงื่อนไขตามบัญชียาบัญชี3นะครับ ยาแก้ ลมแก้เส้นนะครับอันนี้จะเป็นกลุ่มเป้าหมายเป็นแก้ลมแก้เส้น ในผู้ป่วยที่มีอาการมือเท้าชานะครับ ผู้มี หน้าที่ในการสั่งก็จะเป็นแพทย์แผนไทยนะครับแพทย์แผนไทยประยุกต์แล้วก็ผู้ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการของสถาบันนั้น โดยใช้องค์ความรู้ของการแพทย์แผนไทยนะครับ ก็ ยาจะมี2ขนาดนะครับคือขนาดเท่าเล็ก500 มิลลิกรัมต่อแคปซูลเนี่ยอัตรา 3.5 บาทต่อแคปซูลนะครับไม่เกิน120แคปซูลต่อคนต่อเดือนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นขนาด2กรัมต่อซองก็จะชดเชยในอัตรา13 บาทต่อซองนะครับไม่เกิน30ซองต่อคนต่อเดือนเหมือนกันนะครับ ยาสุกสายญาตินะครับในสำหรับแก้การนอนไม่หลับเบื่ออาหารนะครับ ก็อันนี้ผู้มีหน้าที่สั่งใช้ก็จะเป็นแพทย์แผนไทย แพทย์แผนไทยประยุกต์ผู้ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการของสถาบันนั้นโดยใช้องค์ความรู้การแพทย์แผนไทยนะครับ ก็เหมือนกันครับ500 มิลลิกรัมต่อแคปซูลก็ 3.5 บาทต่อแคปซูลนะครับไม่เกิน120แคปซูลต่อคนต่อเดือนนะครับ ขนาด2กรัมต่อซองก็อัตรา11 บาทต่อซองนะครับ ไม่เกิน30ซองต่อคนต่อเดือนนะครับ ยาทำลายพระสุเมนนะครับอันนี้แก้ลมเปี่ยวดำฟื้นฟูอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงจากโรคอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ ก็ผู้มีหน้าที่สั่งใช้ยาก็คือเป็นแพทย์แผนไทยแพทย์แผนไทยประยุกต์ผู้ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการสถาบันนั้นโดยใช้ความรู้การแพทย์แผนไทยนะครับ ก็500มิลลิกรัมต่อแคปซูลจะชดเชยที่ 2.25 บาทต่อแคปซูลไม่เกิน240แคปซูลต่อคนต่อเดือนนะครับขนาด2กรัมต่อซองอัตรา8บาทต่อซองไม่เกิน60ซองต่อคนต่อเดือน นะครับอันนี้เป็นยาทำลายพระสุเมนนะครับ สำหรับบริการฝังเข็มนะครับหรือร่วมการฝังเข็มร่วมกับกระตุ้นไฟฟ้าสำหรับผู้ป่วย AMC นะครับอันนี้ ตามประกาศจะอยู่ในประกาศ ของผู้การดูแลผู้ป่วยระยะกลางครับซึ่งปี 67 เนี่ย กำลังจะย้ายให้มาอยู่ประกาศในประกาศแพทย์แผนไทยนี่ก็ต้องรอประกาศนะครับว่าจะย้ายมาหรือเปล่าแต่ว่าอัตราการชดเชยยังเหมือนเดิมนะครับโดยหลักเกณฑ์ก็คือเป็นผู้ป่วยหลอดเลือดสมองรายใหม่นะครับทั้งแบบผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกและในชุมชนตามแนวทางการจัดบริการฝังเข็มโรคหลอดเลือดสมองระยะฟื้นฟูของกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยผู้รับบริการเป็นผู้ป่วยระยะกลางที่พ้นระยะวิกฤตนะครับมีสภาวะทางการแพทย์คงที่และเป็นผู้ป่วยที่มีค่าดัชนี Barthel ADL นะครับน้อยกว่า 15 นะครับ หรือมีค่า Barthel ADL Index ตั้งแต่ 15 แต่มีความบกพร่องหลายระบบนะครับร่วมด้วยนะครับอันนี้คือ เป็นผู้ป่วยที่ได้รับบริการฟื้นฟูสมรรถภาพด้านการแพทย์ระยะกลาง แล้วก็ควรให้บริการอย่างน้อย 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์แต่ต่อเนื่องนะครับไม่น้อยกว่า 10 ครั้งและประเมินซ้ำเมื่อครบ 10 ครั้ง นะครับเพื่อพิจารณารักษาต่ออีก 10 ครั้งรวมเป็น 20 ครั้งนะครับทั้งนี้อาจฝังเข็มห่างขึ้นตามดุลพินิจของแพทย์โดยเป็นไปตามแนวทางการจัดบริการฝังเข็มสำหรับผู้ป่วยหลอดเลือดสมองระยะฟื้นฟูของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ อันนี้สิทธิ์นะครับจะเป็นสิทธิ์ UC แล้วก็ผู้ป่วย ผู้พิการที่เป็นสิทธิ์ผู้ประกันตนนะครับออเทนทุกครั้งที่รับบริการ อันนี้นะครับ ยกเว้นบริการผู้ป่วยใน นะครับ อัตราจ่ายนะครับจ่ายตามรายการบริการครั้งละ150 บาทเนาะอันเนี้ย150 บาทเนี่ยไม่เกิน20 ครั้งภายในระยะเวลา6 เดือนนะครับ แต่แล้วก็มีชดเชยเพิ่มเติมคือกรณีบริการได้ตามมาตรฐานก็คือสามารถบริการที่หน่วยบริการเดียวกันครบ20 ครั้งภายใน6 เดือนเนี่ยก็จะได้รับเพิ่มเติมอีก 1,000 บาทนะครับ กรณีที่ไม่ครบสมมติคนไข้ไปรับบริการรายหน่วยก็จะได้ชดเชยเป็นรายครั้งครั้งละ150 บาทนะครับ หน่วยบริการที่มีศักยภาพคือหน่วยบริการต้องขึ้นได้รับการขึ้นทะเบียนศักยภาพในการให้บริการฝังเข็มนะครับหรือบริการฝังเข็มร่วมกับกระตุ้นไฟฟ้าและให้บริการโดยแพทย์ผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมที่ผ่านการอบรมหลักสูตรฝังเข็ม3 เดือนที่รับรองโดยกระทรวงสาธารณสุขนะครับหรือแพทย์แผนจีนที่ขึ้นทะเบียนและผู้ได้รับอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพโรคศิลปะสาขาการแพทย์แผนจีนนะครับ ก็บันทึกข้อมูลผ่าน e-claim ก็อันนี้จะเป็นแพทย์แผนไทยนะครับ เอา ไม่ทราบว่าที่ประชุมมีซักถามเพิ่มเติมเพราะว่าอีกเรื่องนึงจะเป็นเรื่องของไตแล้วมันจะออกไปอีกส่วนหนึ่งเลยก็เลยอยากให้ประเด็นนี้ถ้ามีข้อซักถามเพิ่มเติมสอบถามมาได้เลยนะครับ
พื้นที่มีคำถามไหมคะ
ครับ
สงสัยยังไม่มีนะคะถ้าไม่มีก็จะต่อเรื่องไตวายเรื้อรังเลยนะคะ
ครับ ครับดังนั้นต่อไปไตวายเรื้อรังเลยนะครับ สำหรับไตวายเรื้อรังเนี่ยนะครับเนื่องจาก ประกาศปีนี้ก็ใช้ปี66ไปพางก่อนเหมือนกันแล้วก็ ทางส่วนกลางแจ้งมาว่าจะมีการประชุมเพื่อปรับหลักเกณฑ์และก็ชี้แจงรายละเอียดในเรื่องของบริการผู้ป่วยไตวายเรื้อรังของปี67เนี่ยวันที่20ธันวาเพราะฉะนั้นก็ในเบื้องต้นก็คือทวนที่ประกาศเดิมไปก่อนนะครับคือตอนนี้หลักเกณฑ์การจ่ายใช้ประกาศเดิมไปทั้งหมดนะครับ อย่างที่บอกครับว่าคือสำหรับบริการผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายนะครับก็คือ จะเพื่อให้ผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายเนี่ยได้รับการบริการทดแทนไตที่มีคุณภาพและมาตรฐานตามความจำเป็นด้านสุขภาพนะครับแล้วก็ป้องกันการเกิดภาวะล้มละลายของผู้ป่วยและครอบครัวจากค่าใช้จ่ายในการรับบริการบำบัดทดแทนไตนะครับแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนให้มีกลไกการจัดบริการที่มีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน จัดระบบบริการและดูแลผู้ป่วยไตเสื่อมที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะครับก็สำหรับบริการของสิทธิ์ UC นะครับก็จะมี3บริการนี่ก็คือการบริการล้างไตผ่านทางช่องท้องนะครับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมแล้วก็การผ่าตัดปลูกถ่ายไตนะครับ ก็อันนี้ไทม์ไลน์ที่มานะครับก็คือเราประกาศก็คือผู้ป่วยสามารถตัดสินใจเลือกวิธีบำบัดร่วมกับแพทย์ได้ตั้งแต่1 กุมภาพันธ์ 65เป็นต้นมานะครับ ครับก็อย่างที่บอกนะครับผู้ป่วยนะครับต้องมีข้อบ่งชี้แล้วก็ มีกระบวนการตัดสินใจร่วมกับ ร่วมในการเลือกวิธีการรักษานะครับร่วมกับแพทย์ผู้ดูแลนะครับแล้วก็เลือกได้สามทางนะคือไม่ว่าจะเป็นการล้างผ่านทางช่องท้องหรือว่าจะเป็นฟอกเลือดที่เครื่องไตเทียมหรือว่าจะเปลี่ยนถ่ายไต นะครับ อันนี้ก็เป็นปกตินะครับสำหรับ การจ่ายชดเชยนะครับค่าบริการเนี่ยเราจ่ายในเรื่องของ PD เนี่ยนะครับเราจ่ายในอัตราค่าเหมาจ่ายอัตรา 2,500 บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็มีการจ่ายชดเชยค่าวางสายนะครับการ เราชดเชยน้ำยาล้างไตผ่านช่องท้องและอุปกรณ์นะครับ ยาอีโปเราจ่าย180 บาทต่อไวแอลตามระดับ ฮีมาโตคริตนะครับแล้วก็มีงบเพิ่มเติมเรื่องของส่งเสริมประสิทธิภาพและคุณภาพจ่าย500 บาทต่อรายต่อเดือนในหน่วยบริการ85 แห่งแรกนะครับที่มีคุณภาพตามเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ สำหรับบริการฟอกเลือดที่เครื่องไตเทียมแล้วก็จะต้อง authen ทุกครั้งนะครับแล้วก็จะมีการจ่ายค่าฟอกเลือดนะครับผู้ป่วยโควิดก็จะยังจ่ายนะครับปี66ยังไม่ได้ยกเลิกก็เลยจะมีการจ่ายชุด PPE ค่าพาหนะค่าฆ่าเชื้ออยู่เหมือนเดิมนะครับจนกว่าประกาศปี67จะออกว่าจะยกเลิกไม่ยกเลิกนะครับแล้วก็ค่าทำเส้นนะครับแล้วก็ EPO จ่ายอัตราเดียวกับ ล้างไตผ่านทางหน้าท้องนะครับ โดยเกณฑ์ EPO ก็จะใช้เกณฑ์เดิมอยู่นะครับก็คือเริ่มจ่ายเมื่อ EPO เคสกรณีที่เป็น new case นะครับก็จะเริ่มจ่ายด้วยค่า hematocrit ที่ต่ำกว่า30นะครับ แล้วก็เมื่อให้ไปแล้วเนี่ยก็จะดูตามจ่ายชดเชยตามอัตราค่าของ hematocrit ก็คือถ้าต่ำกว่า 33% นะครับจ่าย2 vial ต่อสัปดาห์นะครับถ้ามากกว่า33นะครับมากกว่าเท่ากับ33จ่าย1 vial ต่อสัปดาห์เมื่อใดก็ตามที่ค่า hematocrit เกิน36นะครับก็อันนี้จะหยุดชดเชยนะครับไม่ได้ชดเชยให้ ส่วนการปลูกถ่ายไตก็จะมีในเรื่องของค่าเตรียมผู้บริจาคค่าเตรียมผู้รับบริจาคเนาะแล้วก็ค่าผ่าตัดแล้วก็ค่ายากดภูมิหลังผ่าตัดนะครับอันนี้ก็จะเป็นขอบเขตการจ่าย นะครับ อย่างที่บอกปีนี้นะครับการลงทะเบียนผู้ป่วยไตวายและใช้เพื่อรับการบำบัดทดแทนไตเนี่ยนะครับจะต้องเป็นผู้ป่วยใหม่นะครับจะต้องทำบันทึกนะครับที่ทำบันทึกการตัดสินใจเรื่องที่ว่า counseling and care decision making consent form นะครับอันนี้ทุกหน่วยที่ลงทะเบียนก็จะประกอบด้วยหน่วยที่เป็นหน่วยรับส่งต่อทั่วไปแล้วก็มีอายุรแพทย์โรคไตประจำนะซึ่งจะต้องทำบันทึกนี้ร่วมกับผู้ป่วยในการนะครับ สำหรับการจ่ายชดเชยค่าบริการเนี่ย ในเรื่องของ PD เนี่ยโรงพยาบาลสามารถเลือกรับน้ำยา ผ่านระบบ BMI หรือรับเงิน ในการจัดหาจัดส่งเองก็ได้นะครับโดย แต่ว่าปี 67 เนี่ยนะครับเราจะใช้ข้อมูลจากการสำรวจเดิมของปี 66 ซึ่งของเราทุกแห่งรับ แบบที่ 1 หมดนะครับก็คือเลือกรับน้ำยาผ่าน BMI นะครับ ส่วนค่าเพิ่ม ค่าบริการส่งเสริมประสิทธิภาพคุณภาพการล้างไตผ่านท้องเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์ที่ส่วนกลางกำหนดแล้วก็คำนวณคะแนนให้แล้วก็จะแจ้งผลให้กับหน่วยบริการที่ได้รับชดเชยเป็นรายหน่วยนะครับ การบริการผู้ป่วย HD นะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับก็ จริงๆเป็นทางเลือกนะครับสำหรับเลือกรับได้ก็คือจะเลือกหรือไม่รับ รับ ของเป็น Single Use Dialyzer นะครับก็คือผู้ป่วย3กลุ่มเสี่ยงเนี่ยคือเราโรงพยาบาลเลือกรับหรือไม่รับก็ได้นะครับ ก็คือรับชดเชยเป็นเงินกับเป็นของก็สามารถเลือกได้เหมือนเดิมแต่ว่าณตอนนี้ก็คือก็ขอให้ใช้ข้อมูลเดิมไปก่อนแต่ถ้าหน่วยบริการไหนที่ประสงค์จะเปลี่ยนแปลงวิธีการเลือกรับค่าชดเชยบริการเนี่ยก็สามารถแจ้งมาได้นะครับก็เดี๋ยวจะประสานส่วนกลางให้นะครับ แล้วก็การเบิก vascular access ก็อย่างที่บอกครับเพิ่มใน ODS ด้วยนะครับ EPO เราไม่กำหนดชื่อยาแล้วนะครับ ก็จ่ายในอัตรา180 บาทต่อ vial นะครับ อันนี้นะครับสำหรับ การจ่ายชดเชยเนี่ยนะครับ เราจะเลือกการจ่ายชดเชยนะครับ ก็คือสำหรับ PD เนี่ยนะครับเราใช้ปี6นะครับ เราใช้ก็คือเป็นหน่วยบริการที่อยู่ในระบบหลักประกันสุขภาพที่มีศักยภาพในการล้างไตผ่านทางช่องท้องนะครับ สำหรับการขึ้นทะเบียนนะครับ หน่วยใหม่เนี่ยเราไม่ได้ต้องทำอะไรครับ ให้เราบันทึกข้อมูลในโปรแกรม CPP นะครับ กลุ่มข้อมูลศักยภาพนะครับ แล้วก็บันทึกข้อมูลอุปกรณ์และการจัดบริการเข้าไปนะครับ แล้วก็ดำเนินการขอ username password เข้ามาผ่านเพื่อเข้าโปรแกรม DMIS และ Seamless for DMIS นะครับ ผ่านทางเว็บไซต์นะครับนครสวรรค์อันนี้ฝากลิงก์ไว้แล้วนะครับ ก็คือเป็นการขอผ่านระบบเข้ามานะครับ ไม่ต้องส่งเอกสารเข้ามานะครับ แล้วก็แจ้งมาที่สปสช.เขต นะครับ สำหรับหน่วยเก่านะครับ ขอให้ไปปรับปรุงข้อมูลบุคลากรและบริการที่เปลี่ยนแปลงในโปรแกรม CPP ด้วยทุกปีนะครับ ก็คือเราให้ยืนยันปรับปรุงในปีละ2ครั้งนะครับ อันนี้ตามเกณฑ์ของงานขึ้นทะเบียน นะครับ สำหรับ นะครับ หลักเกณฑ์ปี 66 ที่ยังใช้อยู่ก็คือ นะครับ น้ำยาล้างไตผ่านทางท้องและอุปกรณ์เนี่ยนะครับเรามีให้2ทางเลือกอย่างที่บอกนะครับ สำหรับทางเลือกที่2เนี่ยนะครับ ที่จ่ายชดเชยเป็นเงินเนี่ยเรายังจ่ายอัตราเดิมอยู่นะคือถ้าเป็นเงินถ้าเป็น CAPD นะครับจะจ่ายที่15,000 บาทต่อรายต่อเดือนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น EPD จะให้เป็น 18,000 บาทต่อรายต่อเดือน อันนี้สำหรับทางเลือกที่ขอรับเป็นเงินนะครับ ไม่ได้รับเป็นผ่านระบบ BMI นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง consent form นะครับ ก็เพื่อที่จะได้ให้เอาไปใช้นะแต่ว่าจริงๆก็ส่งไฟล์ให้กับผู้เกี่ยวข้องไปแล้วนะครับ สำหรับผู้ป่วย HD นะครับ ก็ยังจ่ายอัตราเดิมนะครับ ก็คือ 1,500 บาทนะครับ ถ้าเป็น HIV 4,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องทางเลือกที่2ก็คือจะเป็น 1,300 นะครับ แล้วก็ 3,800 แล้วก็บวกตัวกรองสายเข็มนะครับ ยาอีโป้จ่ายอัตราเดียวกันกับ PD นะครับ สำหรับค่าทำเส้นนะครับ ก็คือ ถ้าเป็น TCC นะครับ จะจ่าย 5,600 บาทบวกรหัส เอาอุปกรณ์นะครับ ที่รหัส 4905เนี่ยจ่ายอีก 5,000 บาท ก็รวมเป็น 10,600 บาทนะครับ สำหรับ AVF นะครับ ตามประกาศจ่ายเหมาจ่ายอยู่ที่ 13,500 บาทนะครับ AVG จ่าย 13,500 บาท บวกรหัส 4061 อีก 600 บาทต่อเซนติเมตรนะครับ ถ้าเป็น DLC จ่าย 5,000 บาทนะครับ ก็ถ้าเป็นหน่วยบริการที่ขึ้นทะเบียนเป็น ODS ก็สามารถเบิกจ่ายในระบบ DMS ได้นะครับ โดยจ่ายเบื้องต้นเนี่ยนะครับ 8,350 บาทนะครับ อันนี้ก็บันทึกข้อมูลใน eClaim นะครับ มีหน่วยเคยถามว่าแล้ว จะเบิกยังไงให้ได้มากผมบอกว่าจริงๆแล้ว ประเด็นอยู่ที่บริการที่ให้นะครับเพราะว่าถ้าเราเบิก แบบผู้ป่วยใน ถ้าทำให้บริการแบบผู้ป่วยในก็เบิกแบบผู้ป่วยในแต่ว่าถ้าเป็นเบิกแบบ ODS ให้บริการแบบ ODS ก็เบิกเป็น ODS นะครับ สำหรับการฟอกเลือดนะครับหน่วยต้องเป็นหน่วยบริการรับส่งต่อเฉพาะด้าน เรื่องของการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนะครับ สำหรับหน่วยที่สามารถทำ vascular access ก็จะต้องเป็นหน่วยบริการที่มีศักยภาพนะครับ หน่วยบริการนะครับ ODS นะครับก็จะจ่ายแบบ ODS สำหรับหน่วยบริการที่ไม่มีการรับผู้ป่วยไว้ค้างคืนนะครับให้เบิกจ่าย DLC ได้เฉพาะเคสที่มีปัญหาในการทำฟอกเลือดนะครับเช่นสายอุดตันต้อง revise สายเป็นต้นนะครับโดยบันทึกผ่าน EK เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถทำได้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นการทำเส้นใหม่เนี่ยน่าจะเป็นโรงพยาบาลอย่างเดียวนะครับ โปรแกรมก็จะเป็นใช้โปรแกรม DMIS นะครับ อันนี้ผมขอข้ามมาเนื่องจากเขตเรายังไม่มีหน่วยบริการ ให้บริการผ่าตัดเปลี่ยนไตนะครับก็คืออาจจะไม่เกี่ยวข้องของเราเลยนะแต่ว่าก็ ให้หน่วยบริการทราบเป็นเบื้องต้นไว้เผื่อจะได้อธิบายกับคนไข้หรือว่าใช้เป็นแนวทางการให้คำปรึกษากับคนไข้นะครับ สำหรับภาพรวมของเขต3ตอนนี้นะครับเรามีหน่วยบริการที่เป็นหน่วยบริการให้บริการ CAPD ทั้งหมด12หน่วยตามรายชื่อนะครับ ส่วนบริการผู้ป่วยบริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนะครับสำหรับปี เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยเรามีเพิ่มมาอีก4แห่งนะครับก็ประกอบด้วยโรงพยาบาลคลองขุงนะครับโรงพยาบาลตะพันหินนะครับโรงพยาบาลปิ้นปากน้ำโพ1แล้วก็สวรรค์เวชการไตเทียมอันนี้จะเป็นหน่วยใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในระบบนะครับที่จะมาช่วยนะครับแบ่งเบาภาระคนไข้ไปนะครับสำหรับหน่วยบริการที่ลงทะเบียนได้ก็จะเป็นประกอบด้วยโรงพยาบาลกำแพงเพชรนะครับโรงพยาบาลพิจิตรโรงพยาบาลบางนาโรงพยาบาลตะพันหินนะครับโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์โรงพยาบาลร่มฉัตร โรงพยาบาลไทยธานีและโรงพยาบาลชัยนาทนเรนทรเพราะฉะนั้นคนไข้ new case ทั้งหมดจะต้องถูกส่งตัวมาจากโรงพยาบาล ตามที่ระบุนี้เท่านั้นนะถึงจะเป็นหน่วยที่ลงทะเบียนได้สำหรับหน่วยรับส่งต่อท่านจะไม่สามารถลงทะเบียนได้นะท่านจะต้องให้หน่วยคนไข้นะขึ้นไป ลงทะเบียนกับหน่วยบริการ รับส่งต่อทั่วไปก่อนนะครับตามรายชื่อที่แจ้ง นะครับ ก็ในเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ที่เพิ่มเติมมาเนี่ยนะคือจะเป็นประเด็นที่ เริ่มใหม่นะครับเริ่มใหม่ก็คือเมื่อเดือนนี้เองนะครับก็ในเรื่องของการ pre audit ก่อนจ่ายชดเชยบริการนะครับ สไลด์ไม่ไป ค้างสไลด์ค้าง โอเคครับมาแล้วนะครับ อันเนี้ยเพิ่งเริ่มเดือนนี้นะครับสำหรับการตรวจสอบก่อนการจ่ายชดเชยบริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนะครับแล้วก็วิธีการอุทธรณ์เนี่ยนะครับอันนี้ก็ทางฝ่ายตรวจสอบก่อนการจ่ายชดเชยเนี่ยก็ได้ชี้แจงให้หน่วยบริการทราบไปแล้วแต่ว่าอันนี้ก็มาย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าการตรวจสอบครั้งนี้นะครับเขาเลือกเคสที่เป็นการ authen โดยการบันทึก PID และทำการถ่ายรูปนะครับโดยเงื่อนไขเนี่ยเป็นการยืนยันตัวตนแทนโดยเจ้าหน้าที่หรือการยืนยันตนแทนโดยญาตินะครับใช้แค่เงื่อนไขนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าท่านใช้ authen ด้วยวิธีอื่นอันนี้จะไม่ถูก pre-audit นะครับก็คือจะจ่ายเลยแต่ว่าสำหรับหน่วยไหนที่ยังมีการ authen ด้วยวิธีการก็คือโดยการทำบันทึก PID และการถ่ายรูปแล้วก็เป็นการยืนยันตัวตนแทนโดยเจ้าหน้าที่หรือโดยญาติเนี่ยก็จะถูกสุ่มการนวลการสุ่มเนี่ยส่วนกลางใช้วิธีสุ่ม 10% ของเคสทั้งหมด นะครับ ก็เขตเรานะครับเมื่อเดือนเนี้ยเดือนปัจจุบันนี่เองนะครับเดือนพฤศจิกาเนี่ยของเราถูกสุ่มอยู่9เคสนะครับซึ่งแต่ตอนนี้ก็ ทุกหน่วยก็ได้อัปโหลดเอกสาร ครบถ้วนถูกต้องหมดแล้วนะครับตั้งแต่ต้นนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ดำเนินการเพราะว่าอันนี้จะเป็นผลประโยชน์ของหน่วยบริการเองนะครับ ก็เดี๋ยวพอวันที่1 ถึง 7นะครับก็เขตจะทำการแอปพูฟข้อมูลให้นะครับแล้วก็ แต่เท่าที่ดูเบื้องต้นทั้ง9เคสที่มาเนี่ยนะครับอันเนี้ย ดูแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะก็คิดว่าไม่น่าจะติดอะไร นะครับ อย่างที่บอกมันมีรหัส3รหัสเนาะ350นะครับอันเนี้ย หน่วยบริการต้องเข้าไปดูในโปรแกรม DMIS นะครับ อันนี้เป็นคู่มือนะครับท่านก็สามารถดาวน์โหลดคู่มือไปดูได้แต่ว่าเข้าใจว่าณตอนนี้นะครับ เพราะว่าได้มีโอกาสลงไปหน่วยที่ถูกเรียก Pre-audit ก็ได้ลงมาทำเข้าใจแล้วก็ได้ซักซ้อมกันเรียบร้อยแล้วก็ไม่น่าจะติดประเด็นอะไรเนาะเพราะว่าของเราค่อนข้างน้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือที่ประชุมชี้แจงไปนะครับสำหรับโปรแกรมทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับงานไตนะครับก็คือ สิ่งที่หน่วยบริการนั่นคือหนึ่งเรื่องของการยืนยันตัวตนนะครับคือนี้ใช้โปรแกรม Authen นะครับ เรื่องของการบันทึกการเบิกไม่ว่าจะเป็น PD HD หรือว่าเป็น KT นะครับอันนี้เราจะใช้โปรแกรม DMIS เป็นหลักนะครับ การดูรายงานการรักษาผู้ป่วยของหน่วยบริการนะครับก็คืออันนี้ดูรายงานการจ่ายเนาะก็จะไปดูที่โปรแกรม Seamless for DMIS นะครับอันนี้นะครับอันนี้หน่วยบริการต้องขอ user ขอสิทธิ์การเข้าถึงมานะครับ รายงานการจ่ายเงินกองทุนนะครับอันนี้ใน Annual Budget นะครับอันนี้แล้วก็การบันทึกเนี่ยก็จะอยู่ในช่อง eClaim นะครับการขึ้นทะเบียนให้ดูไปที่ CPP นะครับ แล้วก็เราก็มี dashboard ให้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ท่านหน่วยบริการก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดก็คืออย่างน้อยถ้าเป็นหน่วยบริการก็ต้องรู้ทั้งหมด ทั้ง 7 อันนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ใช้ประกอบในการเบิกจ่าย นะครับ ก็คิดว่า คงครบถ้วน เนื่องจากมันเป็นประกาศ 66 ทั้งหมดแล้วก็คงสรุปประมาณเท่านี้ครับเพื่อจะได้ไม่เสียเวลา เชิญคำถามเลยครับ
ไม่มีส่วนเกินนะจ๊ะเดี๋ยวคืนพยาบาลนะ
ครับสมบัติจากสวรรค์ประชารักษ์นะครับ ขออนุญาตคุณบัญชานิดนึง พอดีผมติดใจเรื่อง authen code คนไข้ผู้ป่วยในเนาะ ในโรคไต จริงๆ คนไข้เนี่ยมัน admit อยู่แล้วไม่ควรไปถูกตรวจสอบซ้ำนะครับ ประเด็นนี้อยากให้ทางสปสชปลดเงื่อนไข authen ในคนไข้ในที่ฟอกไตนะครับ
ครับอันนี้รับไปแล้วครับ เพราะว่าโดยเงื่อนไขจริงๆ กรณีผู้ป่วยในเนี่ยถ้าเป็น แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวต้องไปคุยกับทางทีมตรวจสอบก่อนจ่ายนิดนึงครับว่าเขาดักยังไงนะครับ เพราะว่าในเบื้องต้นน่ะเราก็ confirm ไปแล้วนะว่าผู้ป่วยในเนี่ยให้ authen ครั้งแรกครั้งเดียวเนาะ ก็ถือว่าตรวจจับครั้งนั้นไปเลย แต่ว่าในวิธีการดักตรวจสอบก่อนจ่ายเฉยๆเนี่ยอันนี้เดี๋ยวต้องไปคนแต่ว่าได้เสนอไปแล้วครับพี่สมบัติครับขอบคุณครับเดี๋ยวเสนอไปให้กันต่ออีกทีนึงครับ
ครับ
เดี๋ยวตามเรื่องต่อครับ